สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทีวีฟรี
อะไรเนี่ย
เอาอีเอา
อะไรของมึงเนี่ย
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา TB Free Day Channel นะคะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอวิตามินซีในเซเว่นค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ วิตซีค่ะรสเลมอน วิตซีรสเลมอนนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ มีวิตามินซีสูงถึง 200% นะคะ ส่วนรสนี้นะคะ เป็นรสที่มีน้ำตาลน้อยค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าน้ำตาลจะสูงเกินไป นี่นะคะ
ส่วนตัวที่สองนะคะ วิตาเดย์ค่ะ วิตาเดย์นะคะ มีวิตามินซีถึง 200% ค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนเลมอนนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ
และมีเนื้อเยื่อนะคะ ที่ช่วยสร้างคอลลาเจนในร่างกายได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวูดดี้ซีล็อกค่ะ วูดดี้ซีล็อกนะคะ มีวิตามินซีสูงถึง 200% เหมือนกันค่ะ แต่จะเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคหวัดนะคะ แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะ Double C ค่ะ Double C นะคะ มีส่วนผสมระหว่างผลไม้2ชนิดค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ ทำให้ร่างกายสดชื่นค่ะ
ส่วนตอนต่อไปนะคะ พวกเราสองคนนะคะ ไม่เคยรับประทานมาก่อน แต่พวกเราจะมารีวิวให้ฟังค่ะ
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นวิตาเดย์วิตามินซี water นะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิตาเดย์วิตามินซี water นะคะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ดื่มน้ำน้อย และเหมาะสำหรับคนที่กลัวอ้วนเอามากๆเลยค่ะ
เพราะเป็นเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีสูงถึง 200% นะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ปราศจากน้ำตาลค่ะ 0 แคลอรี่เลยค่ะ ค่ะสำหรับพวกเรานะคะ ขอจบการรีวิวสินค้าในเซเว่นเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ